มึงอย่าลืมไปเพื่อว่าเป็นโจรนั้นมันไม่มีอะไรดีขึ้นชีวิตมีแต่ทำลงทำลง ทำงานให้มันปกติ ไปทำงานได้ก็ได้กูคิดมันมึงมันกูแค่เออ ว่าทำงานดีๆนะเราทำงานที่ไม่ผิดกฎหมาย ทำงานไม่ผิดกฎหมายเออ
ทำอะไรอะเปียก
ทำไมร้อยเพียงงานไม่ผิดกฎหมายหาในร้อยเลยแต่ว่าจริต ไอ้ร้อยจริตไอ้ร้อยแต่เราขี้ไม่ชัด ชุดเออชุดจริต ไอ้ไม่รวยร้อย อ่านแต่ทุจริตทุจริตเป็นทำจริงแต่ก็บอกแล้วเพื่อคนเราเวรกรรมมันมีจริง
พวกเรามันเกิดมาลำบาก
นี่พวกเราจะเกิดมาเป็นโจรเพราะเราเกิดมาเวรฮะ ทุกคนเกิดมาแต่ละคนเกิดมาเวรเกิดมากรรมนี่พี่น้องนายนั่งนะครับนะน้องเดียวเกิดมาจากนี้ผมถือว่าผมมีตังบุญและมีตังกรรม กรรมก็คือว่าผมเกิดมาเลยได้ไม่เห็นไม่เคยได้มองลูกอ่าไม่ได้มองลูกโลกาแต่ว่าบุญที่ได้มีก็คือว่าได้มีงานทำมีพี่น้องให้ความรักพี่น้องให้ความเมตตาไปได้ก็ชวนกินข้าวไปได้ก็รับนั่งประชาแดงนี่คือบุญกับกรรมผลคนเราแต่ละคนทุกคน เกิดมานั้นกูบอกให้ฟังไปคือมีทั้งบุญและมีทั้งกรรม มีทั้งบุญและมีทั้งกรรมเออนั่นคือได้ นี่พี่นุ่มจากคีรีรัตน์ลูกแก้วจ้าเสือจะรับมากวางไหนนั่ง อ่าพี่นุ่มจากคีรีรัตน์ พี่นุ่มคีรีรัตน์เด้อ อ่าขอให้น้องเดียวมีความสุขขอบคุณมากๆครับพี่นุ่มจากคีรีรัตน์ อ่าเจอพี่นุ่มก็ต้องติดไปในเวทีนี้อ่านะครับผมอ่าขอขอบพระคุณจริง
คนเราที่เกิดมามีกรรม
มีกรรม เราเกิดมาเวรนี่เพื่อ มึงเชื่อถ้าเราเวรคนนี้โบตำรวจเวรว่าเราเลย ใช่เราเวรเดียวนี่โบนายตำรวจเวรอยู่นะเขาดูง ไม่รู้ใจกันไม่ต่อด้อย นั่นเนอะ เดี๋ยวแรกในเรื่องนายตุกจับเลยกูบอกไว้เที่ย แต่เพียงในอายุ คงผิดกฎหมายจะจบทำ
ทำไม
เวลาขับรถในเมืองไอ้เพียกเออก็ช่างโยช่างนักช่างหน้าปีกอยว่าเร็วน้องเพียกเอออย่าจะตื้อตุลาทรัพย์ในขณะขับรถ ถ้าเราไปไปตุลาทรัพย์ในขณะขับรถไม่ได้อันตรายนายก็จับวันนี้ตุลาทรัพย์ตอนไปขับรถก็จับเร็วเออ แต่พออยู่คงนอกไม่ได้ว่ากู กูไปเจลาลา ใช่ไหมออกกันนะคนไหม จริงโบอยู่คงนอกกันถ้าไปกูไปเข้าในเห็นเพื่อนนู้นล่ะ อันว่าเรื่องว่ากูลุยกูตุลาทรัพย์ไม่จะไปเข้าในเคย การขับรถมือเดียวมันไม่ปลอดภัยฮัลโหล คนไม่เมืองไทยลำบากจริง นะเนอะ ก็เรียกว่ามันไอ้ตัวที่โอ้ เนี่ยเปียกมันอยู่ปะเนี่ยแกเปื่อนเครียด
ทำไม
รบคนง่ายๆเพีย รบนายกอบตแล้วปะนั้นก็ หลบผู้ใหญ่บ้านแล้วแบบนั้น หลบจอยไม่ชอบกูจริงได้ไม่ถูกต้องกูหรอก หันโอ้วันนั้นไปรบนายกอบตกูเบื่อ เบื่อเรื่องล้นมึงว่าปลักเพแต่ล้นใจประมาณกูปลักเพเออกูบอกแล้วไว้ทำล้น ไอ้คอนเกตก็ไม่ทำ คอนเกตด้วย แต่ไม่เอาล้นเอาบอกหูกัน คอนกรีตเออ เนี่ยกูว่าป้าที่จริงเกิดสุราษฎร์ไปใจอย่างยางก็ไม่ต้องทะเล ไอ้ถ้าเกิดเต้วตุงจงเต้วนาครลำบากอย่างยางก็ต้องตัดเองคนโคนเออจอยก้อนกรีด คนทุราษฎร์นะปล่อยปล่อยกรีดนะ คนเหลืองนะ มึงนะปันปลื้มก็ว่าแกไปรบนายกอบตว่ากูวิบหลังรถปลักเป็นละ กูไปมึงมาวันก่อนปล่อยโอ้กูไป ชวนคนไปลุยไปประท้วง ชวนคนไปลุยเออไปกี่คนตาแต่กูนะ เห็นว่าชวนไปลุยกูชวนไปลุยแต่ไม่เคยไปแล้วคน หลง ปล่อยเออกูไปตึ้งกูตื้อไม้ไปอันนึงกันตื้อไม้ไปเออไม้ไล่อ้อมไปแล้ว กูไปตึ้งกูตั้งวม เย่ดังต้องลงบนที่ตะมานลงบนโต๊ะตะมานของนายกอบตแกหมู่บ้านมึงเออ กูมาบอกนายกตั้งกูว่านี่ไม้เลยเด็ดเพียก กูว่าไม้เนี่ยไม้แบบที่ว่าไม่ต้องการด้นแดง ไม่ต้องการด้นลูกรัง ไม้เลยไม่ต้องการด้นลูกรังลุ่มพอ ลุ่มพอแล้ว นายกอบตหยิกจัดกูมึงเหรอ หยิกกันตั้งสภาโอ้ เลขามั่งเลเขตมั่ง จริงเดี๋ยวควรนายกของเขาไอ้เปรียบนี่มันคุณไม่ไกลไปพี่น้องอย่าตื้อหันวันก่อนที่แล้วแต่ผมผมมีไปเตี๋ยวแกตาคุ้นไปไปเตี๋ยวปักพวกโยแกเคลื่อนเจียวล้านมันชวนไปลองไป ว่าไปเตี๋ยว ถ้าไม่เพียกว่าไปตาคุ้นไปต่างน้อยเพียงไปลักที่เป็ดไปตรงไหนกูไปไม่ทุก ไอ้เพียกว่ามึงเก้ไปตาตัวเดียวใจพอผมไปทางเลี้ยงเมืองแล้วพบไอ้ นางเก้ไปปอดทางเลี้ยงเมืองแล้วพบจ้ามแยกแต่จ้ามแยกมึงอ่านเลยแต่ที่เขาเขียนไว้ว่าจังไห้ กูว่ากันแก่ตายจังไห้
อะไรอย่าพูนแก้ว
กิโลทูนไงเนี่ย ข้าวตั้งกิโลทูนแหละบักบอกว่าจังไห้ ไม่รู้กันจังไห้ก็กิโลทูนนะ มาถูกจริงแต่หลังโลกกูไล่หนแล้ว โลกกูมั่งโลกลุงโจกมั่งโลกเป็น
มันหลอกไอ้พูนแก้วด้วย
โลกพุ่มกัน
มันหลอกยังไง
ไอ้เปียกฝ่าปลาไม้พุ่ม องค์หนึ่งวันต้นนะพุ่นแก้ววันนี้จำปันวะคุณตั้งว่าปลาเลยรุนแรงว่าปอตันไกลวะ คุณปลาได้ช่องวันปลาแพ้คุณช่องปลาเล่เขาอันนี้ไม่จ่ายไม่รู้พอลงเลย งกกูถอยไม่ใช่หรอกเห็นว่าพอตันไกลแต่กูว่าไกลๆก็พอทานแล้วไม่รู้พอทานเลย กันเว้นไกลๆก็กูว่าไม่เหมือน ก็คิดไต จำปันโปรโปรกูบอกว่าบ่ตันใจ เฮ้ถ้ามึงมาปลาจบปลากูแน่จบเจ้าปลากูแน่เลยถอยไปกองมุ้ยธนาทน หันเออ ปลาดีนะฮะว่าปลาดีนะไม่รู้ดีไม่ดีแต่ไปกองมุ้ยหน้าทน ไปทางน้อยไปทางเรือสี่สาม พอขึ้นถึงแล้วผมไอ้เลยหน้าทน แหม่มหน้าทน ปันหน้าทนของมุ้ยนะ เพื่อนนี่ไต
มันหลายเรื่อง
ไล่เรื่องเนี่ยเปียกนี้ มันไล่จริงไล่เรื่อง อันวันคนรถรุ่นผมมันใกล้แล้ว
ใคร
ไอ้เปียก ใกล้พ้นรถรุ่นกูพอได้วัยรุ่นไม่คืนมึงอย่ามาเกี่ยวพบปลาบางแต่โอ้เดี๋ยวปลาวัวดอยมึงจำได้ไหมวันที่มึงไปวัดรองกู ที่พอล่วงจ้างว่าปูนแก้วต่อไปนี้หรือกอกำทำเค้นนะโยมมึงว่าขับมาเยอะ เลือกกอกำทำเค้นกูแค่รถรุ่นเนี่ย เออไอ้เบลอ คุณน้อยก็มันจริงแล้ว ถูกจริง ไล่เหลืองมันไม่เข้าใจความหมาย อันวันก่อนที่แล้วไปกรุงเทพไปเปียกไปเตียวถ้ามาคงเจ้าตายไปตึงพกไอ้เปียกก็จะผูกกี้ ก็เก็บข่าวน้ำอาบาทไอ้เปียกว่าเราจะยังตั้งกลัวไม่ต้องกลัวเราเด็กตายเบ่งไอ้เปียกต่อเดียวพบพบคนเก็บตังค์แล้วตังเบ่ง พอไปตึงพบคนเก็บตังค์ก็กี้ลงตัวนี้ มึงกี้ยกถอยมึงใจทำเบ่งไม่คุ้มเจ็บจริงโล ทำเบ่งกลัวกูเจ็บอยู่แล้วอ้าว กี้ปั่นปิ้ง เบลอตั้งแต่แม่มัน
ใคร
ไอ้เปียกล่ะ แม่มันก็เบลอแก่ตาย
นั่งน้องเดียวนี่ดังจริงอะดังเออทำใจเล่นน้อยคนไม่ที่อยู่คนไม่ที่อยู่เออมึงลองคิดแลกอะ อย่าคืนคนมาเล่นวันตุงล่วงคนเป็นพันนู้คนไม่ที่อยู่เออ แต่ตึงนั่งเคยหน่อยนั่งเคยหน่อยคืนก้อนเล่นกอชามุยคนไม่ที่อยู่เหมือนกัน อ๋อคนตก ไม่ปักได้เล่นมุกไรแล้วกู เออเวลานี้ตื้อว่าอย่าคิดมากอาชีพก้องมัวเราเป็นโจรนี่ก็ตื้อว่าเครียดต้องระมัดระวังเจ้าหน้าที่ตามันเหมือนสับปะรด แต่กูไม่กูเป็นตำรวจกูกูเป็นโจรกูไม่กลัวตำรวจ มึงเป็นโจรมึงไม่กลัวตำรวจแล้วมึงกลัวใครอะจ๊ะ ฮะว่ามึงเป็นโจรไม่กลัวตำรวจแล้วมึงกลัวใครกูกลัวฟ้าเด้อ แล้วไปกลัวอะไรกว่า เห็นก็ว่ากว่าตลาดโจร โอ้ เออเวลานี้อย่าเครียดมึงมีความสามารถอะไรมั่งอะจ๊ะ ฮะแสดงความสามารถได้พ่อแม่พี่น้องก็เด่น ฮะว่าไอ้เต็ดนี่มีความสามารถ เอาก็ปังงี้วะ กูกูกูเอานี่ตาในกวาง ทำไมได้ก็ว้าวว้าวนี่กวน ให้รู้ว้าวนี่กวนได้ เล่านิทานแต่ว่านิทานว่าวันเราจะเล่าที่สี่เรื่องเลย เล่าที่สี่เรื่องเออแล้วที่เรื่องไม่ได้แหว่งออก เอาในเล่าให้พอได้กว้าง เรื่องที่หนึ่งเอาเรื่องที่หนึ่งผัวขับรถเมียจนท้าย ผัวขับไปถึงสี่แยกไฟแดง แทนที่ผัวจะจอด ผัวขับรถเครื่องขวาไฟแดงไปเลย เมียนั่งช่องท้ายผัวอยู่ก็เลยถามผัวว่าพี่ ทำไมพี่ไม่จอดไฟแดงล่ะคะ พี่ฝ่ามาทำไม เมื่อกี้มันไฟแดงทำไมไม่จอด ผัวเลยบอกเมียว่า มึงไม่ต้องเสือก กูเป็นคนขับ จบเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเอาเรื่องที่สอง ผัวลงตัดยางตีหนึ่ง แทนที่ผัวจะตัดต้นแรกผัวข้ามพ้นไปตัดต้นที่สองเลย เมียเห็นแบบนั้นก็เลยถามผัวว่าพี่ ทำไมไม่ตัดต้นแรกก่อนล่ะเว้นไว้ทำเปรตไหร ตัดต้นแรกก่อนสิคะ ผัวเลยบอกเมียว่ามึงไม่ต้องเสือก กูเป็นคนตัด จบเรื่องที่สอง ไม่รู้เนี่ยท่านเปรตอะไรนะ กูเขาจะตั้งใจกว้าง ต่อไปเรื่องที่สี่อ้าว แล้วเรื่องที่สามแล้วไปไหนวะ เรื่องที่สองแล้วมันต้องเรื่องที่สามก่อนดีเว้ยเฮ้ย นี่สองแล้วสี่ได้ไงอ่ะสองแล้วต้องเรื่องที่สามก่อน มึงไม่ต้องเสือก กูเป็นคนเล่า ต่ำเต้า จักแล้วจักแล้วจักแล้ว มึงระวังนะมึงระวังนะ อันนี้ไม่ใช่ตัวระจับกองนั่งซักแกเล่นดีทอกนะ อันนี้ไม่ใช่วันถูกคอนี่แหละวันแทงคอ แล้วกู ปักโหลกเดือกแต่ต่อเดียว แล้วกับเด็กเด็กกับกูจู้นี่ ได้มาแต่ไหนไอ้ตองที่นั้น ฮะกูเว้นจักอยู่หน้าที่ออกที่บนได้มาแต่ไหน อ๋อนี่ไม่ใช่กล้องกิ๊กก๊อกนะเว้ยเฮ้ยไอ้นี่ก็เรียกว่ากริด ดี เอส ไอ ต้องการไหมกูไม่ต้องการเพราะกูมีขวานธรรมจายโยอยู่แล้ว ชิตังเมโป้งรวยโป้งรวย กลับมา ชีวิตยังมีค่าอย่ามาซ่ากับเด็กโคกรวดนะเว้ย เป้งเขาแล้ว เข้ามาดิเข้ามาเข้ามาเข้ามา ซอยไงกูกวนหัวดิเข้ามา
ข้ามาตายตรงครานบ้ากู เด็กกาดอุ่นกวนเอาจริง ไอ้เต็ดกวนเอาเลยแก่ก้อย เออถ้าว่าไอ้เต็ดกวน เจ้าอิมกวนเอาเลยแก่ก้อย
นั่นเออ
ถ้าโรได้มาแต่ในโลกวน
ไม่เจอโลกวนกวนนี่ตุ่มนมแล้ว เนี่ยคว้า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 
อย่าอังขึ้นแล้วนะ
คว้าไหนเลยคว้านรำมาจุน
ควันรำมาซูน
เออแกอย่ามาจุนยิกนางเมกาล่าเดียวแก้วถึงนางเมกาล่าไม่ให้แก้ว รำมาจุนยิกเปิดเดียว
เยี่ยวแก้วแกนางเมกาล่า
เออนี่ถึงนางเมกาล่าไม่ให้แก้วถึงรำมาจุนโกรธ
ทำเพื่อ
อย่ามาจุนป่าป่าเล่าโจด้าน้ำแข็งไปกินร้านเอิญปอน เพื่อเมกาล่าไม่ให้แก้วแกกินก็ไปได้
ถ้ากูเป็นรามาจุนกูตัดปองน้ำกิน มึงจะต้องระมัดระวังไว้กูได้ข่าวว่ามึงเนี่ยชอบเพ่นพ่านอยู่แถวในเมืองแถวในตลาด
นายมัดจะจริงไม่จะจอย ไปโลตัสหรือว่าเรียกว่าเออกูไปโลตัสไปเจอกางเกงใน
กางเกงในโลตัส
เออ กูเจอมาแป๊บหนึ่งเลย ใช่บายนี่นิ่มหวานดี
กางเกงในโลตัส
เออใช่นิ่มหวานถึงเบาวิ่งแล้วหน้านี้ แต่ว่าเนี่ยพอพอเอามาจักตึงเปื่อยมัดเลย จักไม่จะได้
กางเกงในร้อยแกเปื่อย ซักแล้วเปื่อย
เปื่อยมัด
เหี่ยวเลย
มามีปะโก
แล้วกางเกงในแผ่มเปิดได้ แล้วกาดอุ่น
หาย แต่ไม่กูไม่อ่านไปแล้วเจ้าในลาด ทำไมวะแต่ รถขับกันเร็วๆอีตาย
แต่ในลาดแต่ในเมือง
เออ ถึงเหตุการณ์ชดชดย่อนย่อนวันก่อนไปเล่นนั่งแกจุมพร
ปันเปลือ
แกชี้แยกไอ้บ้าวันกับรถเครื่องมัวกันนกก็ไม่ใช่
กันเนี่ย
กันนี้มันขับรถกว้ากวยแดง
ฝนปรากฏ
ชนประสานงากับรถหกล้อดังโครม
กันเนี่ย
กันเนี่ยบ้าวันแกขับรถเครื่อง
ปันปลือมัง
รถเด่นไปข้างนึง คนเด่นไปข้างนึง
ไอ้บ้าวัน
เออหัวแหก หัวแบ
หัวแบ
ตาจูดแค่นักกากเม็ด จำใจเคยมาแลก็ว่าไม่น่ารอดเป็น แม่กากวยโตดอยู่แค่ชี้แยกวิ่งมาแลแม่กาปอกก้มลงแลบ้าวันแม่กาวะ ไม่น่ารอด
กันเนี่ย
กันนี้ตำรวจจราจรเฮ้นี่นี่ ตำรวจจราจรเฮ้เออนี่นี่
เออกูควังอยู่แหละ ตำรวจจราจร
เอออยู่แค่ชี้แยกตำรวจวิ่งมาแลตำรวจปอกก้มลงแลบ้าวันตำรวจปล่อยตำรวจว่ะ
อ่ะ ไม่น่ารอด
มูลนิธิกูไปมาตึงมูลนิธิปอกก้มลงแลบ้านมูลนิธิวะ ไม่น่ารอด จับเชือกคอยบอกเขาเขาว่าไม่น่ารอดเป็นนี่ ตึงไอ้บ้ามันรอด ก็ไม่รอดอันนี้ เออเล่นเรื่องแล้ว รวยไรกูว่าซาตั้งใจกว้าง
กราบนมัสการท่านอาจารย์ มาแต่ไหนโยมนี้ผมมีชื่อว่านายพิษณุเทพเป็นนักโทษผู้ล่วงล้ำพรมแดน ผู้ที่ถูกล่วงล้ำพรมแดนและถูกจับก็ประหารจะโยมกับปกติก็ประหารแต่วันนั้นก็ถือว่าเป็นวันโชคดีอันที่ผมได้รับการลดหย่อนพ้นโทษโดยการไม่ถูกประหารแต่จะต้องนำเงินจำนวนหนึ่งแสนบาทไปเสียค่าปรับแทนการประหารชีวิต บัดนี้เวลาเอ่อตรงเดือนเออเวลาหนึ่งเดือนอย่างเลือดตรงวันและผมยังหาเงินไม่ได้จึงอยากจะมาพึ่งพาเงินตราของท่านสำนักเอ่อเองนี้จากเจนก่อนผมให้สัญญาแบบลูกผู้ชายแต่ผมไม่ตายผมจะเอามาคืน แต่ใดก็โยมเจนหนึ่ง เจนหนึ่งนู้ ไม่พุทธหรอก อันนี้พอดีนู้ตัง ตอดติ้นได้กระจางก็ทำบินอยู่ อันไม่ใช่เจ็ดที่ กันลูกเอวเป็นเต้นพอไม่มีให้ หยดต้อง หยดต้องเราครับ ท่านอาจารย์บอกว่าท่านไม่มีเงินหนึ่งเจนให้เรายืม กาตาปนันกับผมก็กราบลา นู นูเคยกับท่านอาจารย์น้อยนูผู้หญิงที่ยืนอยู่ อ๋อผู้หญิงที่ว่ากวาดหญ้าอยู่นั้นอ่าเธอเจอว่านางมาลี งา เจอไรนะเจอมาลี แต่เจอมาลี เออผมคุณคุณเหลือเกินกับผู้หญิงคนนี้แต่ท่านอาจารย์ไม่รังเกียจผมก็พบผู้หญิงคนนี้จะกังได้ไหมเดี๋ยวจะฉันจะเรียกมาให้ มาลี <laughs> มาลี <coughs> ตูดอยู่มือเอาไม่อยู่แหละ มินกันตดปะ มาลีมานี่เดี๋ยวตลก ว่าเมียแก ฮะหน้าว่าเมียแต่ไม่เมียก็ไม่กอดกันปะนั้น กอดกันแบบดูดดื่ม เมื่อในโกโบริกับไปอังตุมาลิน <laughs> เอาตะกุนใต้ว่าเมียแกมาลี มาลีเตยยกขึ้น ปีเปตรานุเทพ ฉันก็โทษ ที่ฉันทนต่อความยากจนไม่ได้ฉันเลยพาลูกนี่เตือนฉันไม่ทื่อ ฉันไม่ทื่อมาลีเพราะฉันปรุงตก เพราะฉันถือว่าบุรุษมาหมดรับยอมจากอารักจริงจากสตรีหนึ่งสตรีใดไม่ได้ สังคมในยุคปัจจุบันห้าผู้ชายแต่ไม่นอกใจภรรยาห้าอยากยิ่งกว่าโหมเข้มในทะเล อันผู้หญิงที่นอกใจสามีก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันนี้คือสัจธรรม อันนี้ฉันไม่ถือ มาลีจริงๆด้วยฉันดีใจมาก นายโตนายแก้วและนายทอง ฉันนี่ฉันจะแนะนำไม่รู้จัก นี่แหละคือนางมาลีเมียฉันอันเตป้าลูกนี่ฉันมันติฉันลาไว้กว้างกัน <laughs> เมียแกจริงไง เดี๋ยวตามกันตายโอ้งว่าไปไหนต้องลงมายบรักกับดูที่นี่อ๋อ แล้วไงดีอะ อย่ามาทำพอได้นะ เธอมาจะดอกโกร ไม่ใช่เธอมาอยู่กับฉัน อันนี้เธอมาทำปลื้อนะวะฉันมาจะดอกโกร นี่นี่โลกมานี่ อาจารย์บอกว่าฉันอยู่ในโกรต้องมาจะดอกโกรแต่แต่ตรงนี้คือถ้ามาให้เคยเห็นก็บอกว่าไม่หมดโกรตรงนี้มาใหญ่เคยเห็น ตรงนี้มาในยามมีการ <laughs> เลยเลยเลย ดูจักวางเป็นจุ่มยิงนะเขานะอ๋อ มึงเล่นไงเดีย มึงอย่าลืมนะกูบอกให้มึงโรกายลานเก้ไก่เตี้ยไม่ใจกู อันนี้ไก่ปลูกพี่มึงลองกินแล้วไก่ตีไม่ใจกู เออมึงอย่าลืมว่าวันกูหมอบทั่วกูหมอบแต่ทั่วนะเอ็มจีบอกกูปั้งไว้ล่างวัดดู เห็นไหมมาตกวัดกลมเขาก็เลยเห็นไหมยิงตายโอ้ มาลี แล้วตอนนี้ อุดมพรลูกเราปันปลื้มมั่งเลยอุดมพรมาได้เมียรวย แล้วตื่นไปน้อยฉันมาตามอุดมรัก อุดมรักกับติงฉันนี่เอ่อนี่ฉันมาตามตื้อฉันเลยมาตามลูกฉันเลยโตกจับ นาเจ้ามาได้ลูกไปเป็นเดตี้เป็นเดตี้เดี๋ยวตังได้ยังมั่งไหมลูกควักไว้ให้ตรงเต้นเจ็ด ตรงเต้นเจ็ดอัน กับเอ่อปันนี้ตันนาเจ้าเวลามันเกือบจะหมดเต็มที่เลย อันยังเลือดตรงวันนาเจ้าอย่าจักจาอันนาเจ้าพลาดพลาดพลาดไปธนาคารไปตึกเกินมาจากเต้นก่อน ต้นเหยียดไม่ไม่ใจตึก ตั้งธนาคารบ้านหลวงได้แกไปตึก เลยต้องต้นเลยแกต้องต้นเลย เลยแต่ต้นไม่ได้ก็โกนเลย โกนมาตั้งต้องเต้นเจ็ด อุบาทไป เออ บัดนี้ก็ตื้อว่าได้เวลานะ อันที่ฉันจะต้องตอบแทนสามี อันปีไม่ตายแล้วแหละ อันท่านอาจารย์ขา อาจารย์ก็อนุญาตอาจารย์อันป้าพัวจันไปตึกติดไอ้ปรีดนูกูกะ ป้าพัวจันไปต้นเดินติดธนาคารต่อไปเราจะไม่ปรากจากกันแล้วนะคะดาลิง อืมไปผมไปธนาคารมา แค่ตายอย่างดาลิงอยู่เลย เออท่านอาจารย์ครับพอดีแต่เด็กว่ายืมเต้น แต่เมื่อก็ได้กันแล้วก็ไม่เจ็บพนาเลยอันนี้ผมมาเล่นเป็นการต้นตัวผมยืมตังค์ตัวตั้งห้าพัน ฮะผมยืมตั้งห้าพัน เออตาได้ก็ห้าพัน ห้าพันไม่พุทธหรอกเอออย่าเลี่ยมพอตีปีนี้ต่อติ้นได้ตั้งเต่าได้อะ ไม่ไอ้เออ ฮะ ตึนรักตังห้าพันหรือตึนรักชีวิตอะ ถ้าตึนรักตังห้าพันแต่ไม่ต้องไปเอามา แต่ถ้าตึนรักชีวิต แค่เปลวหมาพัน อันมึงปล้นไม่เจ็บปล้นแต่ไม่ไอ้ตัวเดียวกว่าป้าจึก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่าวเดียวนะ กล่าวเดียวหรือกล่าวเดียว ร้อย ไอ้เลี่ยมกูกูจบ ไม่เคยทำให้กูผิดหวังเลยมึงวะ ไอ้เลี่ยมลูกพ่อ โอ้มาแล้วมาแล้ว ห้าพันห้าพัน ผมเจอบองล่าปราชตานครับ เป็นกรรมการวัด ผมอยากอีตามกับแต่ว่าเคยมายืมตังปลาปลาไม่ให้จากที่ที่แจ้งครับ ไม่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 มีดิครับ โบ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 ตื้อคิดกลับไปแล้วอันนี้แต่ยังไม่จะยังคิดเลย ถ้าว่าผมก่อนปอบแก่เคยผมจับหัวกลับนะแก แกแก จอยออกฤทธิ์กูไว้ดิ ฮะ ออกฤทธิ์กูไว้ดิ น้อยนี่อยู่แก่มือกู เอ็นมึงว่าโบเกียนตายป้าไปทำเบอร์ตัว ไม่ไม่ไม่มีนะโบตื้อคิดไม่ไม่ไม่มีครับ ปันนี้นะ แต่ว่าผมกดผมก่อนปอบแก่ไกลแต่เดี๋ยวผมเจียงหัวนะ แล้วยกขึ้นใจกูยกลืมไปเลย มันว่าจะมันกลมปอบแก่ไกลมันดีเจียงหัวกูยกพลามไปเลยก็หยัดแมม ไอ้ปีดนี้กันแล้ว เหยียดแม่เหยียดเลยกันออกเต้นเต้นนะ ยังไม่ก้าวได้เลย คนรุนโตมันต้องทำดีให้เด็กเลยไม่ใช่อุบาทได้เด็กเลย หันตัวอย่าลืมว่าคนรุนโตนี่มันต้องทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็ก หันบ้านเมืองกับเดือดร้อนปล่อยโบ้ปั่นเปรตนี่กูจับหัวเจ้า เพียกเอาแล่ เร็ว มึงเคยมาทำบุญตะเก้าบาทมากกูทำ ฮะ แกมายืมตังค์ปลาแต่ไรก็ห้าพันครับ ก็เจียงหัวอย่างแจงหยดไอ้โบนุ่ง โบจริงบัวตองนี่กูเห็นแล้ว